บางครั้งบางข้อก็ยังทำบ่ถูกเนาะ เยอะ มาบ้านหลังเล็กๆ ของแม่หงวน ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะ สำหรับในวันทำให้เนาะ กับปุ่มระบบโทรศัพท์เนาะ ถ้ากดเข้าไปก็ย้านผิดพลาดเนาะ แม่หงวน คงศิลา ทำการถ่ายทอดสดจากอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น หาความรู้กับเพื่อนๆ บ้านเล็กบ้านใหญ่ บ้านใดเพิ่นมีความรู้ บ้านใดเพิ่นเก่ง เพิ่นกะปังเนาะ สุขภาพแข็งแรงยามเช้าจ้าคุณหงวน เช่นกันนะจ้าคุณแม่จ้า สุขภาพแข็งแรงด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ มีให้กัน ยามมาเจอกันในช่วงเวลาทำการ จะแบ่งปันเวลาให้กับเพื่อนๆ แม่หงวนก็มาพบปะพูดคุย ยืนยันพ่อแม่พี่น้องเนาะ เปิดบ้านพอได้ส่งงานเข้าสู่ระบบของ AI ขอให้ได้เจอกันเนาะ ในวันทำงานเนาะ วันจันทร์ของวัน ตื่นขึ้นมาขอให้ได้เจอกันเนาะ ตื่นขึ้นมาขอให้ได้พบเจอกัน งานทั้งตัดอ้อยก็เก่งเนาะ การทำคอนเทนต์ก็เก่งเนาะ บ่รู้ว่าคุณแม่จุ่มไม่เป็น มีแต่ส่งคลิป ส่งคลิปไปวันๆ เนาะ บ่เก่ง เฮงๆ ปังๆ เนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้สายตาแสงสว่างขึ้นทุกวันทุกวันนะ <laughs> สวัสดีคุณแม่อรพรเนาะ แม่หงวนก็ดีใจสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่มาเจอกันในทางช่องแม่หงวนเรียนน้อยเนาะ ทำงานทำคอนเทนต์กะงูๆ ปลาๆ ดอก เพราะว่าแม่หงวน คงศิลา ทำการถ่ายทอดสดจากอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ บางคนก็ไม่เป็นกับการระบบเนาะ บ่เก่งเนาะ แต่กับเข้ามาเพราะว่าจะคืนเวลาให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาของเรามีค่าสำหรับชายครีเอเตอร์เนาะ ก็มาพบปะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องยามมื้อเช้าเนาะ คุณเตี้ยกับสะทมานถึง ถ้าแม่หงวนอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพราะว่าจะเข้าหา มีปฏิสัมพันธ์ ตอบกลับความคิดเห็นกับเพื่อนๆ เนาะ แม่หงวนก็ขอโทษ <laughs> กดตรงนี้กดตรงนั้นนี่ก็ความจำก็บ่แม่นบ่ดี ของแม่หงวน คงศิลา ทำการถ่ายทอดสดจากอำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่นนะ นี่แหละหน้าตาของบอสมาร์คเนาะ มีช่องสตอรี่ มีช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ มีช่องเลี้ยวเนาะ นุกูล สวัสดี ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ บ่ได้เจอกันกับแม่นุกูลหลายวันแล้วเนาะ <laughs> กับพ่อกับแม่กับพี่น้องเนาะ มีสิ่งดีๆ ก็มาแนะนำแหน่เด้อ แม่หงวนยินดีรับ มื้อนี้ก็วันจันทร์ เริ่มทำงานของวันสัปดาห์เนาะ แม่นวย คุณแม่นวยนี่ก็ได้รับหรือยัง ได้รับหรือยัง เงินแก้ปัญหาบ่เป็น เพราะว่าไม่เก่งกับปุ่มโทรศัพท์ กับการทำงาน ดีเด้ ไปชอบบ้านหลังใหม่หลังหนึ่งเนาะ อยากได้บ้านโมเดลมาตั้งไว้สวนไหม คุณแม่ อากาศมันร้อนเนาะ ผักกะโตช้า <coughs> แม่อำนวยก็ทำเกษตรเหมือนกับแม่หงวนเนาะ แม่หงวนก็ อนุกูล สวัสดี ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ บ่ได้เจอกันกับแม่อนุกูลหลายวันแล้วเนาะ ถ่ายทอดสด แม่หงวนก็ส่งงานอีกช่องทางหนึ่งเนาะ ทำการบ้านส่งงานเข้าสู่ ยินดีต้อนรับทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะ การมีปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวครีเอเตอร์ บางวันแม่หงวนก็ตอบคอมเมนต์บ่ครบ <laughs> ขอโทษขออภัยเนาะ เยี่ยมบ้านเพื่อนไม่ครบก็ขอโทษขอ แม่หงวนก็ได้มานั่งอยู่จุดนี้ก็เพราะมีเพื่อนพ่อแม่แม่พี่ๆ น้องๆ ที่ประมวลผลออกมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ ก็ได้เงินบนอากาศมาจับจ่ายไปวันๆ แต่จะขอไปนานๆ สำหรับการทำงานเป็นครีเอเตอร์ น้อยแต่ส่งงานก็ส่ง ขยันส่งงานสม่ำเสมอ แต่ความรู้กะเปิดโหมดมืออาชีพกะการศึกษากะบ่จบสูงเนาะ เป็นคนเรียนน้อยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่มาเจอกันในทางช่อง มีช่องเดียว มีช่องถ่ายวิดีโอเนาะ ช่องถ่ายวิดีโอ คุณกำลังคิดอะไร การทำงานของแม่งวน คงศิลาเนาะ เปิดทำการถ่ายทอดสดจากช่องเล็กๆของแม่งวน ขออนุญาตปิดเปิดบ้านเนาะ เปิดบ้านสัก 30 นาทีเนาะ ก็จะบ่เอาถึงชั่วโมง คุณประกาย คุณประกาย ยุบลันเนาะ ยินดีต้อนรับ คุณประกาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเล็กๆของพ่อแม่ๆ พี่ๆน้องๆ ที่ประมวลผลออกมาแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ ก็ได้เงินบนอากาศมาจับจ่ายด้วย ได้รับสองรอบแล้ว แม่ศรีนวลนะ ท่านก็เก่ง ขยัน อันเพนเนาะ ทักเอากัน ทักเอากัน เราจะมีเพื่อนเยอะ บ้านของเราก็จะเติบโตขึ้นบนอากาศ ถึงจะได้มากได้น้อยก็ได้มาจากการทำงานก็ภูมิใจเนาะ มื้อนี้ก็วันจันทร์ เริ่มทำงานของวันสัปดาห์เนาะ เข้าหน้าฤดูร้อนแล้วก็จะบ่ปลูกผักเยอะ เพราะว่าอากาศผิดทำถูกเนาะ ถ้าถูกมันก็ดีเด้ ทำถูกเนาะ ถ้าผิดพลาดมานี่ก็จะแก้ปัญหาบ่เป็นนะคะ สวัสดีคุณแม่บุญล้วน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บ้านน้อยๆของแม่งวนบ่ขยับ ต้องใช้มือสัมผัส ปิยา ปิยะ หัวใจเนาะ สำหรับในวันทำงานของชาวครีเอเตอร์เนาะ ส่งกำลังใจให้กันและกันเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ แม่งวนก็เอาจากซ้ำแม่งวน คงศิลาเนาะ แม่งวนก็จะ หรือว่าสวัสดีคุณแม่บุญล้วน คุณแม่บุญล้วน ท่าน สว บ่เก่งกับปุ่มระบบ ดีบ่ปานใด เพราะว่า ทำบ่เป็นนะจ๊ะ คุณแม่ศรีนวล คุณแม่ศรีนวลกับทักคุณแม่อำนวยนะคะ คุณแม่อำนวยนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ มีให้กัน ยามมาเจอกันในช่วงเวลาทำการ ขอแค่ 30 นาทีนะ บ่จะเอาถึงชั่วโมง เพราะว่าจะแบ่งปัน ตื่นขึ้นมาขอให้ได้เจอกันนะ ตื่นขึ้นมาขอให้ได้